เลขจออะไรปู่ ปู่เลขอะไรปู่ ฮะ 9เหรอ อ้าว9ไหมอะไรนะ9 9ใช่ไหมครับ91อ้าว ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมมาที่ศาล ปู่แหยายขันทองนะครับ มาก็ สถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นสถานที่ ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือนะครับสำหรับ ปู่แหยายขันทองนะครับผมก็ได้มาเจอนกนะครับ นก ไม่รู้เป็นนกอะไรนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ สงสัยเป็นนกที่เฝ้า ปู่แหยายขันทองนะครับ นี่นะครับ ชื่อนกอะไรเนาะนี่ นกอะไรครับ เลขจอกตัวไหนหรอ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว สงสัยเป็นนกที่เฝ้าคุณปู่อยู่นี่แหละมั้ย ครับ นกเฝ้าคุณปู่เหรอ นกอะไรเนี่ย
วันนี้นะครับผมก็มาเป็นวันที่2แล้วนะครับ ก็ยังมาเจอนกอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ไปไหนนะครับ สงสัยจะเป็นนกที่ให้โชคให้ลาภหรือว่าเฝ้าคุณปู่อยู่ที่นี่นะครับ คุณผู้ชมนะครับ
นกอะไรเนี่ย เจ้า เลขจออะไรครับ เลขออกอะไรลูก เลขออกอะไร9ออกอะไรครับเลขจออะไรลูก เลขออกอะไรครับ ฮะ อะไรนะ9 9ใช่ไหม9เหรอ9เหรอ อ้าว9ไหม9เหรอ9อะไร9อะไรครับ91 9อะไรลูก เลขจออะไรปู่ ปู่เลขอะไรปู่ ฮะปู่เลขอะไรครับ9เหรอ9เหรอ ขึ้นอยู่บนช้างเลยเหรอ ขึ้นอยู่บนช้างบนม้าเลย เลขออกอะไรครับ ออกอะไรครับ9อ่ะ โอ้ ขึ้นอยู่บนช้าง ขึ้นอยู่บนช้างเจ้าปู่เลย ขึ้นอยู่บนช้างเจ้าปู่เลยนะ ออกอะไรครับ เลขออกอะไรครับ9อะไร92ไหม92ไหม92ไหม อ้าวขี้เกียจละบิดขี้เกียจละบิดขี้เกียจละอ้าวบิดขี้เกียจละ บิดขี้เกียจละ อ่ะ ออกอะไรครับ9อะไรครับ9 9อะไร9อะไรครับ91 92 9อะไรครับ เอาบิดขี้เกียจละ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  อ้าวโห บิดขี้เกียจอีกเอาบิดขี้เกียจอีก เอาบิดอีกบิดอีก เลขออกอะไรลูก เลขออกอะไรครับ วันที่16 พฤษภาเลขจะออกอะไรเนาะ วันที่16 พฤษภา 64นี้เลขจะออกอะไรลูก เนี่ยได้อยู่ที่ดีเนาะได้อยู่กับช้างเลยอ่ะ ออกอะไรครับ เลขออกอะไรลูก9 9อะไร หืม โอ้ได้ขี่ทั้งสองอย่างนะขี่ทั้งช้างทั้งม้าเลยนะกระโดดไปกระโดดมาเลยนะ ไม่ยอมไปไหนเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับนก ไม่รู้ว่าชื่อนกอะไรนะครับ โน่นขึ้นไปละบินขึ้นไปละกระโดดไปกระโดดมา ขึ้นทั้งม้าขึ้นทั้งช้าง เอ้ยผมต้องหาเลขแล้วเนี่ย หาเลขแล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับก็อยู่ในนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ศาลปู่แหแล้วก็ยายขันทองนะครับ แล้วก็นี่นะครับด้านล่างนี่ก็จะมีนกนะครับคุณผู้ชมนะครับก็จะไม่ไปไหนนะครับสำหรับนกตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่เฝ้าศาลนี้ตลอดนะครับ ผมมาวันนี้ก็มาขอโชคขอลาภนะครับให้กับ FC ทุกท่านนะครับหวังว่าคงจะได้โชคได้ลาภกับ เจ้านกน้อยนี่เนาะ เดี๋ยวผมจะเริ่มนับนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้าร้องกี่ครั้งผมจะเอาตัวนั้นเลยเด้อนี่ เอาเริ่มนับแล้ว ออกตัวไหนลูก เลขจะออกตัวไหนครับ อะ ไม่บอกเหรอ นอนเฉยเลยทีนี้ เวลาถามเลขแล้วหยุดนิ่งเลย เอาหนึ่ง หนึ่งละเอา หนึ่งอะไรหนึ่งละ ร้องแค่ข้างเดียวหยุดเลยสอง สองละ สาม นั่งสบายเลยนะ ได้นั่งบนช้าง บนม้าเจ้าปู่นั่งสบายเลยเนาะ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมมาที่ศาล ปู่แห ยายขันทองนะครับ มาก็ สถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นสถานที่ ที่ ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือนะครับสำหรับ ปู่แหยายขันทองนะครับผมก็ได้มาเจอนกนะครับ นก ไม่รู้เป็นนกอะไรนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ สงสัยเป็นนกที่เฝ้า ปู่แหยายขันทองนะครับ นี่นะครับ ชื่อนกอะไรเนาะนี่ นกอะไรครับ เลขจอกตัวไหนหรอ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว สงสัยเป็นนกที่เฝ้าคุณปู่อยู่นี่แหละมั้ย ครับ นกเฝ้าคุณปู่เหรอ นกอะไรเนี่ย นกอะไรเนี่ย เจ้า เลขจออะไรครับ เลขออกอะไรลูก เลขออกอะไร9ออกอะไรครับเลขจออะไร เลขออกอะไรครับ ฮะ อะไรนะ9 9ใช่ไหม9เหรอ9เหรอ อ้าว9ไหม9เหรอ9อะไร9อะไรครับ9 1 9อะไรลูก เลขจออะไรปู่ ปู่เรียกว่าอะไรปู่ ฮะ ปู่เรียกว่าอะไรครับ9เหรอ9เหรอ ขึ้นอยู่บนช้างเลยเหรอ ขึ้นอยู่บนช้างบนม้าเลย เลขออกอะไรครับ ออกอะไรครับ9อ่ะ โอ้ ขึ้นอยู่บนช้าง ขึ้นอยู่บนช้างเจ้าปู่เลย ขึ้นอยู่บนช้างเจ้าปู่เลยนะ ออกอะไรครับ ไปออกอะไรครับ9อะไร92ไหม92ไหม92ไหม อ้าวขี้เกียจแล้วบิดขี้เกียจละบิดขี้เกียจละอ้าวบิดขี้เกียจละ